เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาวจุฑาทิพย์บุญมา รหัสนักศึกษา ห้าแปดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา ปีที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนล้วนมีประสบการณ์ครั้งแรกกันทั้งนั้น ซึ่งดิฉันมีประสบการณ์ครั้งแรก คือการเดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร เพื่อไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ การเตรียมตัวของดิฉัน คือการศึกษาการเดินทางว่าจะไปโดยทางใด ศึกษาสถานที่ที่ดิฉันจะไป และเตรียมอุปกรณ์สัมภาระที่จำเป็นค่ะ เนื่องจากดิฉันเป็นคนระยอง ดิฉันจึงเลือกเดินทางโดยใช้รถตู้โดยสารค่ะ ดิฉันเดินทางโดยรถตู้ไปลงที่อนุสาวรีย์ และต่อ บี ที เอส ไปลงที่สถานีอโศก แล้วก็ต่อรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่สถานีศูนย์สิริกิติ์ค่ะ ซึ่งภายในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินั้น ที่จัดตั้งณศูนย์สิริกิติ์ มีบูธมาออกหนังสือมากมายค่ะ ดิฉันมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เจอกับนักเขียนที่ดิฉันชื่นชอบ และได้ซื้อหนังสือที่ดิฉันอยากอ่านค่ะ ภายในงานผู้คนมีคนเยอะมากค่ะ ผู้คนเหล่านั้นล้วนแต่เป็นหนอนหนังสือที่จะมาซื้อหนังสือภายในงานค่ะ และหลังจากที่ฉันได้ไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ดิฉันยังได้เดินทางไปอีกที่หนึ่งคือ Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่ง Terminal ยี่สิบเอ็ด เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่มีรูปแบบการจัดสถานที่ที่ดีมากค่ะ เพราะในแต่ละชั้นจะแสดงถึงวัฒนธรรมในแต่ละประเทศ แถมยังมีบันไดเลื่อนที่สูงที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาค่ะ ประสบการณ์การไปที่กรุงเทพมหานคร และไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติของดิฉัน ดิฉันจึงมีความประทับใจและรู้สึกว่าการเดินทางในครั้งนี้คุ้มค่ามากค่ะ และนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของดิฉัน ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ